ศึกละแวกครั้งที่หนึ่ง พระยาละแวกนักพระบรมราชา ยกกองทัพบกมาตีกรุงศรีอยุธยา ปีมะเมีย พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสิบสาม มูลเหตุที่พญาละแวกนักพระบรมราชา ยกกองทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาคราวนี้ เนื่องมาจากได้ข่าวว่า กรุงศรีอยุธยาเสียแก่พระเจ้าหงสาวดีบุเรงนอง เมื่อปีมะเส็ง พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง อย่างยับเยิน และพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนอง ได้เก็บทรัพย์สมบัติ ผู้คนและเครื่องสัตตาวุธของกรุงศรีอยุธยาไปกรุงหงสาวดีเสียเกือบหมด ผู้คนที่เหลืออยู่ก็แตกฉานซ่านเซ็น เที่ยวซุ่มซ่อนอยู่ในป่าเสียเป็นจำนวนมาก พระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองจึงจัดพลหงสาวดี สามพัน คนไว้รักษากรุงศรีอยุธยา และทรงแต่งตั้ง สมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชขึ้นครองกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชยังไม่มีเวลาที่จะรวบรวมกำลังไว้ป้องกันกรุงศรีอยุธยา พระยาละแวกนักพระบรมราชาซึ่งคอยหาโอกาสที่จะซ้ำเติมกรุงศรีอยุธยาอยู่แล้ว เมื่อเห็นเป็นโอกาสเหมาะที่จะทำซ้ำเติมให้ย่อยยับป่นปี้ยิ่งขึ้น จึงจัดกองทัพบกด้วยกำลังพล สามหมื่น คน พร้อมด้วยช้างม้ายกเข้ามาทางเมืองนครนายก เมื่อกองทัพพญาละแวกนักพระบรมราชายกเข้ามาถึงเขตเมืองนครนายก กรมการเมืองนครนายกจึงมีใบบอกแจ้งข่าวการยกมาของกองทัพพญาละแวกกราบทูลสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช เมื่อสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชทรงทราบข่าวข้าศึกจึงได้ประชุมปรึกษาหารือบรรดาแม่ทัพในกองทั้งปวงเพื่อคิดการป้องกันศึก พระยาเพทราชาซึ่งได้เลื่อนขึ้นเป็นพระยาอินทรานครบาลได้กราบทูลว่า เนื่องจากกรุงศรีอยุธยามีกำลังบอบบางมากและทหารซึ่งจะจัดเข้าประจำหน้าที่รอบพระนครก็มีไม่ครบตามหน้าที่อีกประการหนึ่งจำนวนปืนใหญ่ก็มีน้อยไม่พอที่จะใช้ป้องกันรักษาพระนครเพราะถูกพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองเก็บริบเอาไปเมืองหงสาวดีเมื่อคราวเสียกรุงเป็นจำนวนมากประกอบทั้งกระสุนดินปืนก็ยังไม่ได้จัดเตรียมไว้สำหรับป้องกันพระนคร การป้องกันพระนครศรีอยุธยาครั้งนี้เห็นว่าเหลือกำลังจึงใคร่ทูลเชิญเสด็จขึ้นไปประทับอยู่ที่เมืองพิษณุโลกเพื่อให้พ้นอันตรายจากราชศัตรูก่อน บรรดาแม่ทัพในกองทั้งหลายต่างก็ลงมติเป็นเอกฉันท์เห็นด้วยกับพระยาเพทราชา สมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชจึงได้ตรัสบัญชาตามความเห็นของท้าวพญาทั้งหลายแล้วมีพระราชดำรัสสั่งขุนเทพอรชุนให้จัดแจงแต่งเรือพระที่นั่งและเรือพระประเทียบทั้งปวงเตรียมไว้ให้เรียบร้อย ในขณะนั้นพระยาเพชรรัตน์เจ้าเมืองเพชรบูรณ์คนเก่าซึ่งมีความผิดและถูกสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชทรงพระกรุณายกออกเสียจากหน้าที่แล้วนั้นมีความน้อยใจจึงคิดเป็นกบฏและจัดการซ่องสุมผู้คนไว้เป็นจำนวนมาก และคิดว่าถ้าสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชเสด็จหนีกองทัพพญาละแวกนักพระบรมราชาขึ้นไปยังเมืองพิษณุโลกเมื่อใดจะทำการปล้นเข้าตีกองทัพหลวงของสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชในระหว่างทางที่จะเสด็จไปเมืองพิษณุโลกเมื่อนั้นทันที ในระหว่างที่ขุนเทพอรชุนกำลังจัดแจงแต่งเรือพระที่นั่งและเรือพระประเทียบทั้งปวงอยู่นั้น สมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชจึงตรัสถามขุนเทพอรชุนถึงเรื่องเรือพระที่นั่งและเรือพระประเทียบทั้งปวงที่จะเสด็จจากพระนครศรีอยุธยาไปเมืองพิษณุโลกครั้งนี้ว่าพร้อมแล้วหรือและตรัสถามความคิดเห็น ในการจากพระนครศรีอยุธยาไปคราวนี้กับขุนเทพอรชุนว่ามีความคิดเห็นเป็นประการใด ขุนเทพอรชุนจึงกราบทูลว่าศึกพญาละแวกที่ยกมาคราวนี้คิดว่าไม่ใช่เป็นศึกใหญ่นัก ขอทรงพระกรุณาประทับอยู่ในพระนครเพื่อดูแลการรบพุ่งป้องกันพระนครจะดีกว่าและให้รู้กำลังข้าศึกเสียก่อนถ้าทรงด่วนละทิ้งพระนครไปเสียก่อน จะทำให้พระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองทรงติเตียนได้ในภายหลัง สมเด็จพระมหาธรรมราชาทรงเห็นชอบด้วย และประจวบกับได้ทรงทราบข่าวว่าพระยาเพชรรัตน์เจ้าเมืองเพชรบูรณ์คนเก่า คิดทำการปล้นระหว่างทางที่จะเสด็จไปเมืองพิษณุโลกด้วย จึงมีความจำเป็นต้องรั้งรอต่อสู้ข้าศึกอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาก่อนเพื่อมิให้พระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองทรงติเตียนในภายหลังแล้วมีพระราชดำรัสสั่งขุนเทพอรชุนให้จัดแจงเตรียมเรือพระที่นั่งและเรือพระประเทียบทั้งปวงพร้อมทั้งจัดพลสำหรับเรือไว้ให้พร้อมที่จะเสด็จไปเมืองพิษณุโลกได้ทันทีอีกด้วย ฝ่ายพระยาละแวกนักพระบรมราชาได้ยกกองทัพผ่านเมืองนครนายกเข้ามาถึงพระนครศรีอยุธยาได้สั่งให้ตั้งกองทัพอยู่ที่ตำบลบ้านกระทุ่มบริเวณชานพระนครศรีอยุธยา สมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชทรงทราบข่าวข้าศึกยกเข้ามาตามลำดับจึงตรัสให้เจ้าเมืองนครพรหมและพลชาวหงสาวดี สามพัน คนเข้าอยู่ประจำรักษาหน้าที่ในด้านหน้าและให้พญาพระหัวเมืองทั้งหลายจัดพลเท่าที่มีเข้ามาประจำรักษาหน้าที่ตามกำแพงเรียงรายกันอยู่รอบๆพระนครศรีอยุธยาเพื่อช่วยกันต่อสู้ป้องกันการโจมตีของกองทัพพญาละแวกนักพระบรมราชา เมื่อพระยาละแวกนักพระบรมราชาได้ตั้งกองทัพอยู่ที่ตำบลบ้านกระทุ่มเสร็จแล้ว จึงได้ยกพลเข้ามาให้ใกล้พระนครศรีอยุธยา และได้มายืนช้างอยู่ที่วัดสามพิหาร และจัดพลเรียงรายกันเข้ามาถึงวัดโลงคองและวัดกุดีทองเสร็จแล้ว จึงเอาช้างมายืนอยู่ในวัดพระเมรุราชิการามประมาณสามสิบเชือกพลประมาณ สี่พัน คน เมื่อพระยาละแวกนักพระบรมราชาได้จัดการวางกำลังเสร็จแล้ว จึงสั่งให้พลทหารลงเรือห้าลำเข้าทำการปล้นพระนครศรีอยุธยาตรงมุมเจ้าสนุก สมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชเสด็จยืนพระราชยานทรงเห็นเหตุการณ์เช่นนั้น จึงตรัสสั่งให้พลออกทำการลบพุ่งกับข้าศึกทำให้ฝ่ายข้าศึกพ่ายแพ้ถอยออกไป ในขณะเดียวกันจึงตรัสสั่งให้ปืนจ่ารงทำการยิงช้างข้าศึกซึ่งยืนอยู่ในวัดสามพิหารนั้น ปืนจ่าลงทำการยิงไปถูกพระจำปาธิราชซึ่งเป็นกองหน้าของพญาละแวกนักพระบรมราชาถึงแก่ความตายอยู่กับคอช้างนั่นเอง เมื่อพญาละแวกนักพระบรมราชาประสบเหตุการณ์เช่นนั้นจึงสั่งให้ถอยกองทัพกลับไปยังตำบลบ้านกระทุ่มแต่ก็พยายามยกเข้าทำการปล้นพระนครศรีอยุธยาถึงสามครั้งแต่ก็ถูกฝ่ายไทยตีถอยกลับไปทุกครั้งจึงไม่ได้พระนครศรีอยุธยา พระยาละแวกนักพระบรมราชาเห็นว่าการปล้นพระนครศรีอยุธยาคราวนี้ไม่สำเร็จเพราะไม่สามารถจะเข้าตีเข้าไปใกล้พระนครศรีอยุธยาได้สักครั้งเดียว ครั้นจะทำศึกต่อไปก็มีแต่สูญเสียกำลังไปทุกที จึงได้สั่งให้กองทัพเลิกการปล้นพระนครศรีอยุธยาแล้วยกกองทัพกลับไปทางเมืองนครนายกซึ่งเป็นทางเดียวกับที่ยกออกมาแต่เพื่อไม่ให้เสียแรงที่ยกกองทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาทั้งทีจึงให้กวาดต้อนครอบครัวไทยที่ตำบลบ้านนาและเมืองนครนายกไปยังเมืองละแวกเพื่อตัดรอนกำลังทางกรุงศรีอยุธยาให้ลดน้อยลงซึ่งจะสะดวกแก่การยกกองทัพมาตีกรุงศรีอยุธยาในคราวต่อไป อันหนึ่ง ในปีเดียวกันนั้นเองพระยาละแวกนักพระบรมราชาได้จัดพลทั้งทางบกและทางเรือออกมาทำการกวาดต้อนครอบครัวไทยหลายครั้งกรุงศรีอยุธยาได้เสียชาวเมืองจันทบุรีเมืองระยองเมืองฉะเชิงเทราและชาวนาเลิงแก่พระยาละแวกเป็นจำนวนมาก การกระทำของพระยาละแวกนักพระบรมราชาคราวนี้เมื่อคิดดูแล้วกลับเป็นคุณแก่กรุงศรีอยุธยาทางอ้อมเพราะเหมือนเตือนครอบครัวไทยที่เที่ยวแตกฉานซ่านเซ็นอยู่ทั่วไปให้หนีภัยกลับเข้ามารวมกันอยู่ที่พระนครศรีอยุธยา ทำให้สมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชทรงคิดอ่านจัดการป้องกันพระนครให้เข้มแข็งขึ้นกว่าแต่ก่อนได้ โดยไม่ต้องเกรงว่าพระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองจะระแวงสงสัย นอกจากนี้ยังเป็นการทำให้คนไทยที่แตกความสามัคคีกลับมีความกลมเกลียวกันดีอย่างเดิม ซึ่งจะเห็นได้จากการป้องกันพระนครศรีอยุธยาคราวนี้มีกำลังเพียง สามพัน คนเศษเท่านั้น ยังสามารถต่อสู้ข้าศึกซึ่งมีกำลังถึง สามหมื่น คนได้สำเร็จ จึงทำให้ขวัญของคนไทยที่เสียไปเมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาแตกนั้น กลับคืนดีดังเช่นเดิม